เออไปขอเขาแน่
ไปขอเขาแน่
มีเขากิน เออ
ไปบุญบุญสูงเรือน้ำ
เออขุด
อืม
ขุดไปมันถือมัน
บ่ได้ขอเขาในบุญสูงเรือน้ำบ่
บอไปได้ขอคอยละอายคนหลายเฮ้ย
โอ
ครูสิข้อ
เอามันไปแลกบ่
เออ
อืม
มันยังอ่ะนะ
มันเทียนมันน้อย
เออคุณบันเทียไปขอเขา
ๆดู
ให้ไปขุดนะ
คอยกับ น้องคอยหั่นแหละเทียงนั้น
อืม
อืม ได้หลายบ่
โอ้ยบ่ได้ลายเลยได้น้อยหนึ่ง
มื้อนี้ได้ไปขุดแล้วบ่
โอ้ยมือไว้คอยนอนไว้
อ่า
ที่ฉันอยากไปเลยเมื่อยเมื่อย
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยเนาะวันนี้บ่าวจ่อยก็มาหาสาวพรวิไลเพิ่นพี่น้องเนาะคือเอื้อยน้องลอยหรือว่า น้องบาวโซโล่นั่นแหละพี่น้องเนาะจังใดก็ไปพบพ้อแล้วก็ไปพูดคุยแล้วก็ไปติดตามนำกันเพราะว่าทางบ่าวจ่อยก็บ่ได้ค่อยเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะก็โดนๆบ่าวจ่อยจะได้เข้ามาหา ทางสาวพรวิไล เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า โดนเลยได้บ่จอยบ่ได้มาหาเพิ่นนี่ก็บ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมเนาะจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาช่องบ่จอยเนาะจังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่เนาะมื้อนี้ก็ถ่ายบรรยากาศ ควายอยู่ด้านหลังนั่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าควายเขาเขาผูกไว้พี่น้อง ก็เลยบรรยากาศถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะอ่ะจังไดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลย นี่แหละพี่น้องเนาะทางเฮือนบาวโซโลหรือว่าเฮือน พี่น้อง นางลอยนี่แหละเฮือนกกเฮือนเข้านางลอยพี่น้องเอ๋ยเนาะ ป๊าด นี่พี่น้อง เฮือนกกเฮือนเข้า
โอ้ยไปโคน
สบายดี
สบายดีปะไรล่ะ
พวกเรือนเราแปลนเรือนสะอาดสะอาดมาพี่น้อง
ห่วย
เรือนเดือด
ดังไพ่หนึ่งหยังกันนะนะ
ต้มหน่อไม้แล้วก็ไปหาหน่อไม้กับลูกคอยนี่แหละ
โอ้ใครไปหาใหม่นะ โอ้
สมิงขาว
สบายดีลุงอยู่ล่ะสบายดีไป
บางอย่างมันยกมือสบายดีสบายดี
เออ สบายดี
มันเป็น เจ็บหัวนี่
ไป
มันเป็นบาดเป็นบาด
มีแต่เด็กน้อยสบายเนาะ <coughs> เพราะว่าเด็กน้อยข่อยก็ยังสิอันนั้นเลย ข่อยก็ยังสินกเลยเนี่ย เป็นหวัด
หลาย อืม
ไปบุญเชิงเฮือติ
อืม
ม่วนบ่
บุญเชิงเฮือแกงกอกนี่บ่
โดย
อื
ไม่ได้ม่วนแต่อยากไปเบิ่งไปเบิก
ม
อยากไปเบิ่ง
เออ
บ่ได้ไปขอเขาแล้วว่า
เออไปเข้าเขาแน่มีเขากิน
ไปขอเขาแน่
เออ
ไปบุญบุญเชิงเฮือนำ
เออขุด
อืม
ขุดไปมันถือมัน
บ่ได้ขอเขาในบุญสวงเฮือนำบ่
ทำเทียน บ่ไปได้ขอคอยละอายคนหลายเฮ้ย
โอ
ครูสิข้อ
เอามันไปแลกบ่
เออ
อืม
มันยังอ่ะนะ
มันเทียนมันน้อย
เออคุณบันเทียไปขอเขา
ๆดู
ให้ไปขุดนะ
คอยกับ น้องคอยหั่นแหละเทียงนั้น
อืม
อืม ได้หลายบ่
โอ้ยบ่ได้ลายเลยได้น้อยหนึ่ง
มื้อนี้ได้ไปขุดแล้วบ่
โอ้ยมือไว้คอยนอนไว้
อ่า
ที่ฉันอยากไปเลยเมื่อยเมื่อย
เมื่อย
อยากลูกยุก ลูกกู น่ารัก เอ้ยลูก
ได้ลายบ่ไปขอเขามื้อนั้น
บ่ได้หน่อยหนึ่ง
ได้หน่อยหนึ่ง คือได้หน่อยแท้ขอจากบ้าน
กาติ
ฮะ
เขานำบานนั้นเขามาให้ที่เขามีคำภาคหลาย
เขามีหยังก็
ของผาก
มันมีคำภาคกูเขาสิให้
เออบ่มีของฝากเขาบ่ให้ เออไปขอเขานี่คือมีต้องมีของฝากแม่นบ่
ขอแต่ปากบ่ได้บ่
บ่ได้มาหาไป
ขอคิดว่าไปขอเขาขอแบบว่าขอแต่ปากได้ คือเมื่อก่อนเห็นเขาจะไปขอแถวบ้านดอก
บ้าน
ขอขบุกขเบื่อ
<laughs>
แม่นบ่
เออนั่นแหละ
น่ะพอได้หัว
เจ้าเคยบ่ไปขอแบบนั้น
บ่ให้ไปกับหมอฮานนะไปผู้เดียวไปมาฮานไปด้วยกัน
อืม
อืมแต่ว่าไป
เขตบ้านข่อยเด้เจะเคยไปอยู่บ่
บ่
บ้านบ้านนนหังเด้
บ่เคยไปบ้านนนหัง
เคยไปบ่นนหังมันเหล่าเด้
บ่เคยไป ไปที่บ้านตับ
แต่มีแต่บ้านปากขวยเข้าไป
ไปที่บ้านตะโพค่อยไปแต่
มันทะโคอยู่ไส
บ้านทาโค ทางปากซองผู้บ่
บ้านตะโพใหญ่ตะโพน้อยหั่นเด้
ทาโพ
ตาโค
ทาโพทาโพ
เดี๋ยว
ทาโพพุ่นปากซองพุ่น
เออ
เมืองชัยภูทองพุ่นโอ้ย
อ๋อ
อืม
บ้านเขาจะรวยแต่เนาะ มีแต่ลังเพื่อนมีแต่คฤหาสน์พุ่น
อืม
อืม
บ้านคนรวยได้ฮะ
ไปกับบ้านชลิอันนั้นได้ไป
สลิกใช่อีก
ชุมคอยบอกอาหารไปชลิไปทางบ้านตะเลวหั่นเด้
อ๋อสลิก บ้านน้องจะเอิ้นเนี่ยก็บ้านท่าอีหยังก็บ้านไทยทางใช่บ่
บ้านมันเจ้าสัมภาษณ์เมื่อวานเนี่ยอะไรขอเห็นคอยมาที่บุญ ขอเห็นบ่าวพระชังบ่าวนะ
ก็บ่ได้มา
ขอเห็นหลาวเขาว่าพูด
อืม เขามาหาเจ้าเมื่อวานเจ้าบ่อยู่
เออขอไปอยู่ไปเมื่อที่คุณคอยเห็นเจ้า
อืม
เมื่อแต่ใช่
เมื่อติไปบุญค่ะ
เขามาแต่บุญแล้วก็
อืมมาแต่บุญเลยเห็นเห็นนำทาง
โอ้เห็นตามทางอยู่บ้านชลิ
เห็นนำทางก็จำได้อีก
เขาเจอ
บ่ธรรมดา
เจอ เลย คอยว่าผู้ผู้ลูกโซนั้น
ขี่รถยัง
รถไถรถไถบ้านนั่นนั่นแหละ
บ่บ่ได้ขี่รถยัง
รถจักร ช่องคนจักเบาประชังแน่ผูกอยู่พูนเราไป
เออ อืม
เอาเรา เห็นเจ้าอยู่พุ่นเบาเอียง
เออบ้านนั้นแล้ว
บ่นั่นแหละ ไว้
คอยว่าไปเอายา อยู่หานั้นนั้น
เจ้ายายังอ่ะนะ
ห่วย ไปพุ่นแล้วก็เมื่อไปเลยนะ
ยาสระหัว
ยาสะหัว
โดย
เบิดเลยสิบอกเขาเจ้านะ
อืม
หมดแล้วนี่
เบิดเลย
อืม
อืม อยู่หน้าก็เบิดแล้ว
อืม
ไปขอเอาวันนี้
ไม่ได้ไปที
เอาสิกินอยู่ใช้ฉัน
กินข้าวนั่นแหละโอ้ยังหน่อยหนึ่ง
อ่ามันเมิดแต่สิกินอยู่ใช้ฉันบอกไปขอ
ไปขอมือได้บ่ได้ฮอดบ่กระสอบ
โอ้ยมาหอดดอก
บ่ฮอดบ่
ได้แล้วกุนึกลงหมดมือเลย
คู่หนึ่ง
เบิดมือได้คู่หนึ่ง
จนไปนอนไปเห็นได้เขา
บ่ได้ไปจกเขาวัดบ่
ได้เขา บอ บ่ได้ไป
เออไปขอขนมขนมขนมนั่นยาคู่
โอ้ย ไม่ได้ไป เมื่อวานนี้ก็ได้ยาคูเอิญแล้วว่านี่นี่นี่แพเอิญชมิงนี่คุณแพเขาให้วัดมาพี่มาพี่เขาให้เงินห้าพันกีบขนมโบมีเด้ออันยาคูอะ ติอะไรตกป้า
ขนมเบิด
ทุ
นอนมกอยู่
โอ้โห
อ่าคิดว่า
ปานเกาะโหสะชะ
เอ้า
เอาก็บ่ได้เห็นได้ฮะ
โอ้โหมึงเละบุตรเออแทน
แม่ก็บ่เห็นเลยนี่นะ
อืมคอยได้ประเทศ
แม่นบ่น่าเด้
อืม
เอ้า
หากระหมดออกมาแต่ผ้าห่ม
อืมแล้ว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 ไม่ได้ปูกันปู แล้วเว้ย
อื
อุ๊บอุ๊บอีกูเจ็ดทว่าแล้วแล้วอืม
มอบผิวบ่ฮะ อบผิวบ่
โอ้ก็จี๊ดเลยเนาะ
ตัวแล้วแล้ว
บ่ย่านว่าตาย
ไป
ไปอบขักอบแน่แท้
ผ้าห่มท่วมหัว
แล้วเว้ย อืม
กระดาษแม่ช้าแม่อยู่สองคนบ่อยู่สองคนวะ
อืม
แม่ก็บ่เห็นอีกฮะก็
ไปเห็นน่ะเราไปขึ้นตอนคอยคอยก็อยู่กับอันนี้มันลินก็ตอกกระโตะลงตรงเตง
เออ มึงดูเหือแตกนะฮะ
อันนี้ก็เขาให้อันนี้หันมันชบได้เลยตัวดาตัวดาเออเลยตัวดา
ใครให้นะ
บ้านนั่นนั่นแหละให้ผู้น้อยหน่อยนี่เราเอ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 าหลานเลย
เอ อเขา เขาสงสารเนาะ
อืมจุดเขาให้
อู อุ้มไปนำติ
อ้วกไปอมไปน้ำเลย
มันบ่แดดบ่
แดดก็ขึ้นจอกนั่นแหละ
เอาไปหมดทุกคนเลยลูกนี่
บ่เนี่ยหันอยู่เพื่อนไปคนเดียว
อยู่เฮือนมื้อน่ะมาเจอหมอนี่กับ
มามามา
ถามว่าแม่ไปไสวะ บ่จัก
เขาว่านะไม่ได้บอกเราว่าไปไปขอข้าวมันมีข้าวกิน
อ้าวจะบอกไว้นั่นบ่
เออ
แต่ว่าไสว่าซั่น บ่กล้าเว้าบ่
เราบ่กล้าเว้าได้ลูกอันนั้นได้
อ๋อ
เรามาอ่านเว้าเราว่า ลูกมาพี่นะแม่เขาบอกว่าเรามาก็เรามาบอกเล่าน่ะไป
อืม
มีข้าวกินข้าวคอยหมดแล้ว
มื้ออื่นจังมาเด้อว่ะ
เออ
เพิ่นบอกเอ้าแม่ไปไสวะไปบ้านไปจังไปยังวะ บ่จักว่ะไปนอน บอกสิได้
ไปนอนนั่นแหละ
ถาม
ลูกจะนอนกับไผฉันไปนอนกัน
นอนช่องคนลาวนี่แหละ
เอาเลย เขากินข้าวกินน้ำมาเลยใช้ไผหนึ่งให้เขากิน
หนึ่งกินเอง
เรานึ่งเองนะเขาฮะ
หนึ่งเอง
ถามว่าหนึ่งกินเองกินข้าวก็ยังกินข้าวก็เกลือว่ะ
โดย
โอ้
อืม
หนึ่งก็เป็นบาท
เป็นน่ะเหรอลูกเลย
อันนี้นะ
อันนี้มาเป็นนึ่งอาย
บ่เด้ผู้ลูกผู้ใหญ่
โอ้ผู้ใหญ่เพิ่น
แล้ว โดย
สิบสองปีแล้วก็เป็นแหละเนาะ
อืม
ใหญ่พอแห้ง
พอไม่ได้บอกบ้าลูกบ่หรอ บอกไหมวะมาหานบอกไร
บ่หานบอก
คอยไปจักไร
อืม
โอ้เขาบอกขอเขาแล้วมีเขากินข้าวที่แต่ฝนตกเขาบอกอยากไปบ้านนั้นนั้นเราก็พอพอพอ อดเอาสิคะ
เอานอนสก่อน
มักน้อยๆมากมาสิอดบ่มันอยากเขามันให้เด้อ
ไผน้อยๆหน่อยนะบ่
โอ้ย
โยมันก็บ่อดเลยเนาะ
มันแกง มันแกงที่มันติดเขาโพ
อ่า
มันกินข้าวดุมันกินนมมันมันหอนนี่ปึ๊บแล้วมัน
บ่มีข้าวให้มันกินมันแกงดึกทิ่มบ่
โอ้ยมันแกงทิ้งตารางโพติดเข่าหัน
น่ะ เล็กน้อยเนาะ
ดู
จะบ่ให้มันบ่ฉัน
มันบ่ฮู้ดอกว่าข้าวบ่มีนะ
มันบูดอกให้ไปช่างเล็กน้อยเลย ติเบิ่งด้วยนี่เฮ็ดดูแต่เนี่ยครูให้ขนมอะไรเงินห้าพันพัด เอาว่าไม่ออกโอ้ยมันมีขนมเด้อ ไม่มีก็ยาเขาว่า พูนแผลเขาให้พูนหนึ่ง ตอนนั้นยาครูเออไปมาหานไปกับน้องคอยน้องสาวแดงค่ะ
เขา อืม
ไปกับเราเราให้เมื่อยเราว่าโอ้ยบ่ได้เข้ายาได้
ก็เมื่อย
เมนนี่ได้เออเมื่อยอันนั้นจม พอไปชุบไปนะฉันเดี๋ยวอยู่เมื่อยเขาจะ
อยู่ท้องมักใหญ่เนาะ
เออเราเมื่อย
ไปเมื่อยได้
อย่างมันมืดเว้นเนาะ
ขนาด
อย่างหมดมือหมดเวท
ขนาดขอยบ่ได้ท้องของย่างเขายังเมื่อย ภาษายังคนท้องยังคิดบ่เลยเลย
<laughs>
เพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีก
อย่างหมดมือหมดเวท
แถมผัดบ่ได้กินหยังอีกบ่จักแบบมีเหือมีแห้งบัดย่าง
กินข้าวอยู่บ่ล่ะ
กินข้าวแกงน้ำไม้
แกงอยู่ไผแกงให้
คอยได้แหละผูกมีหมอหันไปสิแกงให้
บ่ไปเวลาย่างไปขอข้าวนี่แหละ
เออกินจำแปลกอันนั้นให้มันมีอาหารกินคอไปชังกับมมี
น่ะ จำประเดกโอ้ย
โอ้เลย
เอามาดิ
คนท้องคนใส่คิดเอาเลยพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นอะไรล่ะบัดนี้ไปหาขอเขา
คอที่หวนคนนั่นแหละคอ
ขอน้ำเขาอีกประเดก็ได้
คอนำเขาก็บอกโอ้ยคอประเด็กคอไปชังโอ้ยว่าคอแล้วคอยมามีคอยมาหันไป โอ้ยคอยคอนั้นคอยยาเลย มาหันคอเลยเขาบ่ไป
ชีวิตเนาะ
มันอยากนอนมันไม่ได้นอนเลย
ข้าวก็เบิด ของอยู่ของกินนี่ชื่อเขามานี่คือสิบ่ต้องถามเถิงหรอกเนาะเบิดแต่เฮิงแหละเนาะ
อันนั้นหันหมดไปเฮิงแล้วยังเจ้าได้ไปหึง หมด
บ่ได้คอยเขามามันทางมันยากคือแบบนี้แหละ
เงิน ซาวเมอร์กินเฮิงแน่ประหยัดกิน
สาวมือ
เช้ามื้อบ่
เออ
ถือว่าเฮิงเติบอยู่
คงเติบโยเลย
นอนบ่อยากนอน
อืม
มันอยากนอน มันนอน
อืม
แม่นแหละ
มันเห็ดอย่างนี้มันอยากนอนเด้อ ตอนนี้ครูให้เงินลาวห้าพันเก็บเขาว่าเมื่อวานนี้ไปโอ้ย
ยาคูอยู่ไส
อยู่บ้านนั่นนั่นแหละ
บ้านมันไปขอเขานะบ่
เออ
เจ้าไปขอนำยาคูบ่
บอละเราเอิญหมอคอยไม่ได้ไปขอเลยเขาเอิญให้ลิงน้อยทุกนี่ บักลูกพอน้อยๆชมิงนี่
อืม สมัยนี้ เขามา
ภัยขอขอประคานขอดอกอันนี้ครู
ยันวะ
บอ
ยันว่าขอผ้าขอผ้าห่มขอฟก
คิดว่าไปไปมื้อบุญสิได้ขนมหลายได้
ปะปะปะ มาหารให้เตอเขาหายคายคอยอ้าวมึงเขาหายนะแพที่เขาว่าอ้าวว่าแพถึงว่าไม่ออกเขาว่าอ้าว
เออบ่หาน
ให้หมดผู้คนน้องคอยก็มีคอยก็มี
อ่าแฟนยาคูเอาให้
โดย <laughs> เอาหายก็เอาเรามันขอเหรอ
บ่ได้ขอเขาเอาให้ซื่อๆ
เออ
เขาเห็นเฮาบ่มีแล้ว
อืมเทนคอยไป ว่ายังไปเข้าเข้าโอ้เราเราถามเลย
ยาคูบ่ได้
เออ <laughs> ไปเข้าเข้าไปว่าไปยัง
อ้าว
น้องมีเขาก็ไปขอเลย
เจ้าไปขอในวัดบ่หรือว่าไปในไหน
บ่วัดในนี่เราเห็นเขาย่างไปย่างมาจะเราเออแบบนี้วัดเนี่ยแบบน้ำมาก่อนน้ำบาดาลนี่นะ
อ๋อ
เป็นได้พักพักหญ้าที่ซื้อมาให้ปลูกเป็นได้ออกบ่ล่ะบ่
ปลูกแล้ว
ออกแล้ว
มันไม่ได้ออกโอ้ยอันนั้นบักพริกฮะมันมาออก
ฮะ คือบ่ออก
อยากเขามาหดหนาวอืมเราว่า
มาเด้อ
บ่ฮดก็ออกนะเพราะว่าหน้าฝน
บ่ช่วงฝนบ่ตกนี่
ช่วงคนมาตกบักสลีดิมาออกโอ้ย
ฝนบ่ตกแล้วจักว่าปลูกแล้วบ่ คือบ่ออก
อยากไปผลมาได้ตกจะว่าโปกโปกจะคอยโปก
คือบ่ออก ปัญหาปลูกก็คือว่าฝนตกใส่ก็ออกโลด
จักมา
บักแตงไงดิมาออกบักทัวดิมาออกว่าเขาว่าปลูกหลก
เอ้า จะปลูกในใด
ปลูกคุบเป็นคุบมาเลย
จักว่าปลูกหม่องอัน น้ำมันบวมมันอันนั้นบ่จักแล้วในมันเน่า
บอเลยคอยขุดคุ้มขักเลยแล้วมาออกลูกปุ๊บ
ขุดขุมบ่
โอ้ ปลูกแบบไรค่ะนี่คันหนา
เรายันว่าพุทธคมบริเวณเท่านี้แบบนี้น้ำท่วมมันก็ตายแล้ว
ขุดขุมวนเวียนบ่
เออ
อันนี้น้ำมันท่วมตอนนั้นมันตาย
ยามยามนี่นะเขาเจ้าปลูกหมกถั่วหมกแตงนะเขาเจ้าอันนั้นที่เป็นคู
โอ้
ยกล่องขึ้นน่ะนะคือคันนานั่นแหละ
คือเขาเว้าหั่นเด้
อืม
คันหน้าน่ะเจ้าเฮ็ดคือเจ้าป่านคันนี่เด้
เออ
เลี้ยงหมักจกเลี้ยงหมักจกไปเลยเจ้าก็เสียบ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 ซะเลย มันออกมันก็สิบ่ตาย
ออกแต่บักทั่วบักทั่วออกยาวเลยชมนี่ลูกทั่วคอยออกมานาวแต่
อ่า
เด็ดออกเร็วหัวสองสามปก
จะไปขุดคุ้มนะเวลาฝนตกมาน่ะมันสิหงมันสิบ่ออก
บักหงอะไร บักหงเลยออกเลยออกเลยมันตาย จากแมงไปชังกินมันฮะวุ้
แมงตักเต่าตัวเหลืองๆนะบ่
สามกก อือ โอ้
นั่นแมงตักเต่า แมงเงินกัดแมงไหม้ กัดผักกัดหญ้าและแมง
แมงอันนั้นแล้วเขาบอกว่า
แมงตัวสำคัญ
บักหงเสียดายนะเธอมันออกสองสามกกสี่กก
กินมาเลย
มันกินหมดเลยมันบอกมาเป็นมันตาย
แหม่นะมันมีแมงไม่กินบ่เหลือแล้ว
แมงไม้กินจากแมงไปชัง
บัดเขาบ่นี่สิได้ไปขออีกบ่บาดนี้ เฮ็ดนั่นได หรือว่ายาแล้ว
ยาแล้วไปไปขอแล้วมันมีเขามาหายแล้วเขาเมยไปแล้ว
ห่วย
สิกินได้ใช่จ้ะ
เฮ็ดได้ได้สบายนี่
กิน น้ำหมอกน้ำไม้กินข้าวหน่อยหนึ่ง
กินข้าวน้อยหนึ่ง ลูกเจ้าจะบ่ให้บ่
มาหายให้เลย
บ่หายหายเลย ลูกสี่หาคน
เด็กน้อยก็พร้อมกิน บ่ได้ไป
แต่ตาเจอตัวเอง
บ่ได้ไปหาน้องสาวบ่
บ่ได้ไปหึงเลยนะว่าสิไปยกคุณมาเลย
จะฮู้อยู่บ่ย้ายบ้านเลย
เอออู้แล้ว
ฮู้เลยเนาะ เขายังบ่ได้ไปจากเถื่อเนาะ
โดย
ตั้งแต่เป็นบาหมูมาเนี่ยจะจะไปหรือบ่
บ่ไป
บ่ได้ไปเลย
บ่ได้ไปหันคนเออ
อาการกำเริบ
มันจะไปตัวอายุกะแหงอึกกะยวนอ่ะ
ลูกเจ้าก็เป็นเฉพาะผู้ใหญ่นะ
เออ
หักเศร้าบ่
เป็นในมันดีแล้วมันกินยาลูกพออยู่โพนอยู่น้ำพอหันใด
อืม
ลูกตัวเนี้ยมันได้เป็น
กินยายัง
ต้มยาประจ้วงนี่เขาเป่าได้
ไม่ใช้ซี่ขึ้นไม่ใช้คือบ่ได้มี
นี่
ใบไม้นะ
หง่าใหม่
เออ
เอาใหม่
เอาเจ้าคือบ่บอกน้องสาวจะต้องกินแน่
ก็ต้องกิน เราไม่ได้ไปหาของ
เจ้าแล้วไปหาหลาวเนาะ
คอยบอกเลยเลยแล้วเราไม่ได้มีกบอันนี้
เจ้าก็เอาไปให้แล้วแล้วเจ้าไป
มันอยากนอนมันไม่ได้นอนมันห้องเสือบอกงาน ไปสักเสือ
ต้มกิน
ต้มกินแล้วก็เป่านำบ่
มีหมอ
เจ้าคือบอกเจ้าคือบ่บอกให้น้องเจ้าเอาเห็ดซะ
เอาเป่า
แต่งที่ได้เศร้า
ในผู้เป่าหันตายเลย
อ๋อตายแล้วคนในบ้านนี่บ่
โดย คนในบ้านนั้น
แล้วกี้หมอคือบ่นางลอยคือบ่มาเป่าซะเนาะ
เราป่าโอทีทัวหนึ่งสองเทือจะเรายา
เออ
ปัจจุบันนั้นตายแล้วเรายา เตอดี
ตายแต่เหิงแล้วบ่
โดย
เราตายลูกหลานเราบ่ได้เรียนเพิ่มบ่
บอ
เจ็บคอ
เดี๋ยวว่าลูกหลานเราเฮียนเพิ่ม บ่มีคนเฮียนเลย อืม
mình ai cho thôi ai cho thôi nè em này cho ta ăn bắt đầu nhiều quá bằng
ไปแต่เฮือนเราเนี่ยดี
ฮะ
อืม
มออะไรสิขึ้นมาอยู่บ่
จัก นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางเอื้อยทางไร มันไปขอเขา กะ ได้หลายอยู่บ่เขานะ
หน่อยหนึ่งค่ะ
เต็มบ่ครูครูน้อยอันนี้
บ่ได้จังนะ
บ่ได้ช้ำครูน้อยนี่ซ้ำ
เจ้าไปคอจากบ้านเราบ่ได้หอดผู้น้อย
บ่หน่อยหนึ่ง ไปขอทัวไปกัดเขามาเจ้าหายแต่ชุดก่อนนะพูดยังเติมใช้เขานะฮันแหละนี่นะก็หน่อยหนึ่งนะเขามันเจ้าเสือเจ้าบ้า
อืม
จะคอยหัวจะคอยอยากไปที่ค้าง
เขาก็สิเบิดเลยพี่น้องไอ้บาทนี่
ใจเขาเปล่านี่
ผู้ใหญ่ใจะดีเพิ่นซื้อให้สองสอบเนาะ
อ๋อ
โดย
ยังเหลือประมาณถังหนึ่ง
ถังหนึ่งคูหนึ่งนี่แหละ จังมื้ออะไรคูหนึ่งนะกินนะ
เติมใส่ สิไปหาทางใดบาทนี่
กิน สองสามมือนั่นแหละ
จะสิไปหายังมาให้เลี้ยงลูกบาทนี่ เพื่อเขาสิสุก
พอแห้งก็เขาสุก
พอแห้ง สิเฮ็ดได้ได้บาทนี่ บ่สมิงขาว
จะมีขาวแห้งหัว
บ่จักเลย
ไม่จักเออจักน้ำ
เขาก็เบิด กินข้าวก็ยังตอนเที่ยง
กินแกงหน่อไม้
อืมเเพลงไหม ปนน้อยๆนี่ได้กินอีหยัง
กินหน่อไม้มั้ง
กินได้บ่ เออ
แกงหน่อไม้หรือหมอค่ะ
กินแกงหน่อไม้ พาลูกกินแกงหน่อไม้นะ
สัมผัสต่อได้บ่จ้อย
อืม พาลูกกินแกงหน่อไม้สู้ชีวิตพี่น้องไอ้เนาะก็เป็นตาอีตนเราจุดอก
ดู
อืม ลูกเจ้าไปใช้หมด
ออกนะ
ออกหน้าหมดตอนแรงก็มา เออ ตอนแรงก็มาพี่น้องไอ้ลูกสาววิไลพร ไปหากิน แกงหน่อหมอกหน่อไม้ไปเนาะ
โดย
ต้มเอาใส่กับข้าวบ่หน่อไม้
โดย แกงเอาคนหมอ
บ่บัดข้าวในต้มเอาในได้หลายกว่าบ่
บ่มันเอา
เคยอยู่บ่ต้มกินแบบว่าเฮาบ่มีเฮามีกำหนึ่งเฮาก็ต้มเอา
มีคือกัน
มันยังสดน้ำสดอันนั้นแบบว่าเฮากินแบบนะ ต้มเอาเนาะ เวลานั้นก็ได้ พอได้ให้ลูกสดน้ำพอกินน้ำข้าวนี่แหละ พอให้มีแฮง
จะถามจะอยู่อ้วน โอ้ยจะกันกันตัวนะ
อืม
ลูกคอยคนหนึ่งไปนางเบนอยู่ในสาวโอ้โห
ไปเอายังอะ
ไปหาน้ำหมอกน้ำไม้ไปคอเขาแล้วลูกเขาน้อยๆหันบักเบนชื่อไป
เอาไผมาเอา
น้าสาวเล่าแล้ว
อ๋อ
ไปแต่หึงนำอะไรมึง ไปแต่หึงแต่ฝนตกโห
ไปขอข่าวอยู่พุ่นเลย
ไปคอเขาไอ้พูนหรือจากไหนจากบ่ได้ชอยมอยท้ายพูนโอ้ไม่เห็น จากเราไปใช้จากผู้น้อยนะ
เอ้า เจ้าคือปล่อยให้ไปฉัน
ไปกับน้าชาวเองไปละเรา เราพาไป
อ๋อ เราก็บ่มีข้าวกินบ่เอื้อยน้องเจ้านะ
ว่ามีคือกันพองไปคอกับเราแล้วเรายังทันมือ จากเห็ดไปชังพอใช้มอยนำเห็ดทานบ่ เห็ดทานชื่อกิดเขาบอกว่าจักบ่ได้
เห็นแล้วคือเอาหน่อไม้หน่อตอกมาให้น้องลอยอยู่
โอ้น้ำไม้เราถือไปบ้านนั้นนั่นน้องขออย่างใครแน่เรามี มีรถจักรห่างๆค่ะ
เออเห็นเราขี่รถจักรเราเอาเวลาเราอันนั้นเราก็มาแวะให้น้ำมากหน่อไม้ให้น้องสาว
เด็กเห็นลูกเขาแล้วไปไปน้ำน้าเศร้านะลูกเขา
จักแล้วลูกอยากข่อยบ่เคยเห็น
ลูก
ตอนตะกี้เราไปกับลูกสาวเราบ่แม่นว่าคน
เออไปกับลูกสาวเรา
อืม แล้วก็ได้มาเยี่ยมมายามสาววิไลพรพี่น้องเอ้ยมานี่ก็ ทางอ้ายเจ้าก็อยู่พุ่นบ่อยู่นาบ่
โดยอยู่นะ
อ๋อ
เขาเขานะ
เผาเขาออกแล้วบ่เขานะ
เออ กำลังสิออก
กำลังสิออกแต่ยังบ่ได้ออก โอ้ย
คือกำลังสิออกพอดำก่อนออกพอดำกำลัง
โอเคจ้ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายมาเยี่ยมมายามเพิ่นซื่อๆเนาะ บ่มีหยังมาฝากมาต้อนเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามเพิ่น มาให้กำลังใจเพิ่นเนาะข้าวเพิ่นก็สิหมดถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดอยาก ช่วยเหลือเพิ่นซื้อข้าวซื้อน้ำก็ ติดต่อเข้ามาพี่น้องเนาะทางช่องบ่ใจ Channel นั่นแหละเป็นกำลังใจหน้า Facebook หรือว่า ไอ ดี ไลน์ อยู่หน้าจอ YouTube นั่นแหละพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้องเนาะสวัสดีเลยสบายดีสาววิไลพร
สวัสดี
โดย